สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพาทำข้อสอบ Onet ปี สี่เก้า นะครับ นะเรื่องเลขยกกำลังกันหน่อย ทดสอบความรู้เก่า อ่ามาเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับข้อนี้เขาบอกว่า สาม ยกกำลัง สี่ เอ็น บวก สาม บวก สาม ยกกำลัง สี่ เอ็น บวก สอง ส่วนด้วย สาม กำลัง สอง เอ็น บวก สอง คูณ สี่ ทั้งหมดยกกำลัง หนึ่ง ส่วน n นะถ้าใครแม่นเรื่องนิยามนะครับ เราก็จะทำข้อนี้ง่ายมากเลยโดยที่มันจะหลอกมาให้เราเนี่ยกระจาย หนึ่ง ส่วน n เข้าไปใช่ไหมแต่จริงๆเป็นไม่ได้ แล้วก็ปลดทำไอ้พวกเนี้ยให้มันเป็นอยู่ในรูปของผลการคูณให้หมดเลยนะครับนะในก็ได้เป็น สามกำลัง สี่ เอ็น คูณ สามกำลัง สาม บวก สามกำลัง สี่ เอ็น คูณ สามกำลัง สอง ส่วนด้วย สามกำลัง สอง เอ็น คูณ สามกำลัง สอง คูณกับ สี่ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ยกกำลัง หนึ่ง ส่วน n ตัดทอนฮะทีนี้ ตัดทอนแบบเร็วๆ อันนี้ สามกำลัง สอง ตัดตัวนี้ แต่ถ้าตัดตัวนี้เสร็จปุ๊บ ต้องตัดตัวนี้ได้ด้วย ก็มันก็คือ สามกำลัง หนึ่ง ปากกาไม่เข้มก็จัดไป สามกำลัง สอง เอ็น ก็เหมือนกันนะครับ สามกำลัง สอง เอ็น ก็ตัดตัวนี้ ห้องตัดตัวนี้ก็เหลือ สามกำลัง สอง เอ็น ตัวนี้ก็เหมือนกัน สามกำลัง สอง เอ็น เหมือนกันนะครับ เราไม่ต้องมาดึงอยู่ถ้าแบบใครที่มันเร็ว เร็วแล้วก็สามารถทำได้เลยนะ ก็ สามกำลัง สอง เอ็น เหลือ สามกำลัง สอง เอ็น คูณอยู่กับ สาม มาดึง สาม ออกมา ดึง สามกำลัง สอง เอ็น ออกมาเห็นปะเนี่ยเราดึงออกมาเลยนะครับ สามกำลัง n บวกอยู่กับ หนึ่ง ส่วนด้วยข้างล่างก็ไอ้นี่เหลือ หนึ่ง ไอ้นี่เหลือ หนึ่ง ไอ้นี่เหลือ สี่ ใช่ไหม และทั้งหมดยกกำลัง หนึ่ง ส่วน n ถูกไหมครับ อ่ะ ตัดทอนทีนี้ นี่ก็ตัดนี่ จบ ไอ้นี่ หนึ่ง ตัดนี้ n ตัด n จบ เหลือ สามกำลัง สอง สามกำลัง สอง ตอบ หก ไม่ใช่นะครับ สามกำลัง สอง ตอบ เก้า จบครับ ข้อนี้ตอบ เก้า ลายลักษณ์อักษรเอาไว้ สวัสดีครับ